ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา
สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นเอกเรื่องเที่ยวครับ รายการเที่ยวไทยไปด้วยกันทริปนี้เราจะไปเที่ยวอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงในช่วงของเดือนธันวาต้นเดือนธันวา วันนี้ตรงกับวันที่ 9 ธันวาคมนะครับ 2566 เราจะมีหน้าที่ไปบินโดรนมุมสูงนะครับ ให้กับก็บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ค่าใช้จ่ายจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันที่ท้ายคลิปกันครับ กันครับที่บรรยากาศระหว่างการเดินทาง ไปน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ ทุกๆครั้งนะครับ การเดินทางเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราขออนุญาตเติมน้ำมันกันก่อนนะครับในบางจากนะครับ สาขามาริวันถนนมาริวันขอนแก่นขาออก 1,000 บาทครับ แถมน้ำด้วยนะครับ ที่นี่เติมการ์ดของบางจากสะสมแต้ม ครบ 500 แต้มนะครับ ท่านสามารถใช้ส่วนลด 500 แต้มในราคาส่วนลด 100 บาททันทีนะครับ 32.89 นะครับ ตอนนี้ วันนี้ได้ 16 แต้มนะครับ 373 แต้มเดิมบวก 16 แต้มในราคา 1,000 นะครับ เราได้มา 32.89 ลิตรนะครับ ลิตรละ 30.40 ที่ได้นะครับ เติม 900 บาทได้น้ำ 1.5 ลิตรนะครับ 1.5 ลิตร โอเคครับไร่โอซองโอซอง สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับวันนี้ เป็นเอกเรื่องเที่ยวพามาเที่ยวที่ ไร่โอซองโอโซนนะครับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งไร่นี้ยังไม่ได้เปิดเป็น ทางการนะครับ สำหรับจุดท่องเที่ยวที่ใกล้ๆไร่โอซองโอโซนนะครับก็เป็นไร่อาคิน บ้านริมผานะครับมี หนองตาลโฮมสเตย์ ก็แถวนี้อยู่ใกล้ๆกันสามารถที่จะมา เที่ยวมาแคมป์ได้นะครับใน ราคาไม่แพงสำหรับค่ากางเต็นท์ก็ตกประมาณ150 บาทในช่วงนี้นะครับ150 บาทต่อท่าน แล้ววิวก็เป็นวิวภูผาจิตนะครับ วันนี้เราจะบินโดรน ให้ชมวิวมุมสูงกัน ว่าภูผาจิตนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับภูกระดึงนะครับมีพื้นที่ แนวสันเขาเป็นพื้นที่ ลาดนะครับราบเรียบ
ไร่โอซองโอโซนตั้งอยู่ในอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ไร่อันน่าทึ่งแห่งนี้ มีภูมิทัศน์ ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ มีพื้นที่กางเต็นท์ที่ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ แหล่งท่องเที่ยวหลักคือทัศนียภาพอันงดงามของภูผาจิต เทือกเขาอันงดงามของจังหวัดเพชรบูรณ์ ไร่แห่งนี้มีพื้นที่สามารถกางเต็นท์ได้ประมาณ 10 หลัง สิ่งอำนวยความสะดวกมีห้องน้ำแยกชายและหญิง รวมทั้งหมด 4 ห้อง แสงสว่างที่เพียงพอทั่วไร่และการเน้นเรื่องความปลอดภัย สัมผัสอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีโดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม ซึ่งอุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส การเดินทางสามารถเดินทางได้ด้วยรถยนต์ สามารถค้นหาไร่โอซองโอโซนได้อย่างง่ายดาย โดยใช้ Google Map เพียงค้นหา ไร่โอซองโอโซน ไปสำรวจไร่โอซองโอโซน อันยิ่งใหญ่ อันน่าจดจำค้นพบความเงียบสงบ และความงามตามธรรมชาติที่รอคุณอยู่ที่จุดหมายปลายทางที่น่าหลงใหลแห่งนี้ ส่งกำลังใจให้การสำรวจช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับการผจญภัย การเดินทางครั้งล่าสุดของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้และแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง
สวยๆต่างๆเสร็จแล้ว
แบ่งปันกับเพื่อนนักเดินทางที่แสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่ในประเทศไทย มาดำดิ่งสู่ความมหัศจรรย์ของไร่โอซองโอโซนไปพร้อมๆกัน
แต่วันนี้มีที่รักอยู่เคียงหัวใจ อยู่บนนั้น
Welcome to the mesmerizing Rai Osung Ozone, nestled in the stunning district of Nam Nao, Phetchabun Province. This hidden gem is a must-visit destination for nature enthusiasts. With its vast green landscapes, the Osung Ozone Farm offers an unforgettable experience. The farm has transformed its area into a tent pavilion, which is soon to officially open to the public. Imagine waking up to million-dollar views of the majestic Phu Pha Chit mountain range. The farm consists of 10 to 20 tent pavilions, with separate male and female bathrooms, each equipped with comfortable shower facilities. The whole farm is well lit, ensuring a safe and cozy stay for all visitors. And the best part? Enjoy the cool breeze all year round. Especially during the chilly months of December to January, when temperatures drop below 15 degrees Celsius. Getting here is a breeze as well, with convenient access by car. Just search Osung Ozone Farm on Google Maps to find its exact location. Don't miss the chance to explore this hidden gem, the Osung Ozone Farm. Immerse yourself in the NaturalBeauty of Phetchabun, Thailand. Thank you for watching, and remember to subscribe to our channel for more amazing travel videos like this.
ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา